โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกครั้งนะครับ และที่ผมกลับมาในวันนี้ครับ แน่นอนกลับมาอีกแล้วครับกับคลิปสุ่มกาชาเพื่อนๆสำหรับคลิปสุ่มกาชานะครับ ผมก็ขอพูดคุยกับเพื่อนๆให้เข้าใจตรงกันก่อนนะ ในช่วงต้นเกมนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเห็นผมทำคลิปสุ่มกาชาเยอะนะครับ แต่หลังจากที่ผมได้การ์ดที่ผมต้องการครบแล้วเนี่ย ผมก็จะไม่สุ่มเยอะแบบนี้แล้วนะ เพราะผมก็กะว่าอยากจะ save เงิน แล้วก็ save ทองนะครับ เอาไว้ใช้สุ่มแพ็คต่อๆไปที่จะมาในอนาคตด้วยนะ เพราะผมเชื่อว่าดาเนะของผมเนี่ยน่าจะไม่ได้มีแพ็คนี้เพียงแค่แพ็คเดียวนะครับ อ๋อใช่แล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ หน้าปกเนี่ยมันก็ขึ้นไปแล้วใช่ป่ะว่าสุ่ม เก้าสิบเก้า ซองนะครับ ก็วันนี้เนี่ยไอ้ เก้าสิบเก้า ซองอ่ะผมขึ้นเป็นพิธีเพื่อนๆ จริงๆอ่ะก็คืออาจจะสุ่มมากกว่า เก้าสิบเก้า ซองนะ เพราะเมื่อวานจริงๆผมก็ไปแอบสุ่มมาเพื่อนๆ แต่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ คือต้องบอกว่าตอนแรกผมก็จะสุ่มนิดเดียวใช่ป่ะ กะว่าจะเก็บมารอทำคลิปสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แต่ปรากฏว่าพอมันสุ่มไปนิดนึงอ่ะ แล้วมันร้อนเพื่อนๆ <laughs> คือมันเกลือแบบเกลือมากๆนะครับ จนผมไม่ไหวอ่ะ ผมกดแบบหมดหน้าตักเท่าที่จะแบบกดได้ของเมื่อวานนี้เลยนะ แต่ประเด็นคือก็ต้องบอกว่า happy ครับตอนจบเมื่อวานนะครับใบสุดท้ายที่มาก็เป็นบานะ อี เอ็กซ์ สองดาวทองเพื่อนๆ โอ้โหบอกเลยตอนนั้นผมสุ่มตอนประมาณแบบตีสามมั้งน้ำตาผมจะไหลอะกดซองสุดท้ายแล้วแบบบานะออกมาพอดีครับ คือถ้าบานะไม่ออกมาเนี่ยบอกเลยว่าเมื่อวานเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยเพื่อนๆหนึ่งร้อยยี่สิบซองแบบไม่มีอะไรเลย ผมเก็บรูปเป็นหลักฐานไปด้วยนะ เออแป๊บนึงนะ นี่เลยนี่เลย อ่านี่ครับ บานะเกตโตะนะครับอ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรีบมาอัดคลิปตอนนี้เนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าดวงผมกำลังมาด้วยเพื่อนๆ เพราะล่าสุดนะครับก่อนที่ผมจะขึ้น stream ก่อนที่ผมจะขึ้นอัดเนี่ย รูปนี้ครับรูปนี้อ่านี่เลยผมไปสุ่ม Wonder Pick ของเพื่อนมาครับแล้วได้ดาเนะมาด้วยเพื่อนๆได้มาอีกหนึ่งใบนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นที่ผมโชว์คอลเลกชันตอนเริ่มนะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีดาเนะทั้งหมดแปดตัวแล้วนะครับอ่ะโอเคก็ chit chat กันพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราก็มาลุยกันเลยดีกว่าก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมคือวันเนี้ยจริงๆเป้าหมายหลักของผมอ่ะก็ยังคงอยู่ที่ซอง mewtwo นะเพราะผมยังอยากจะได้บานะอีกนะครับแล้วก็ดาเนะด้วยแต่ที่ผมจะมาสุ่มก่อนเลยเนี่ยผมขอมาสุ่มเป็นซอง pikachu แล้วกันเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับอีเวนต์ลาปัสมันจะมาแล้วประเด็นคือต้องบอกว่าผมอ่ะยังไม่มี deck สายฟ้านะครับซึ่งตอนนี้ deck สายฟ้าที่ผมเล็งๆไว้เนี่ยผมกะว่าจะมาเล่น deck ยิมสายฟ้านะเป็น deck ที่ใช้การ์ดเทรนเนอร์ครับก็คือจะมีพวกมารุไม pikachu raichu ตัวละครก็จะประมาณนี้นะที่ผมอยากเล่นแล้วประเด็นคือตัวละครเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในซอง pikachu เพื่อนๆซอง mewtwo ที่ผมไปเปิดเนี่ยมันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสุ่ม pikachu ซะหน่อยละกันเผื่อ raichu ออกปุ๊บผมก็จะหยุดนะครับแล้วก็จะกลับไปสุ่มซอง mewtwo กันต่อนะอ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ point ของผมเนี่ยมันจะเกินแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวต้องใช้ด้วยมั้งเพราะว่าถ้าเกินเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเก็บเพิ่มไม่ได้นะครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาลุย pikachu กันก่อนละกันก็เดี๋ยวผมเปิดซองฟรีก่อนนะเพราะว่ามันมีซองฟรีเด้งมานะครับอ่ะไปเลย ก็เพื่อนๆสุ่มไปยังไงนะครับก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไลฟ์คุยกันตรงๆนะครับแต่ว่าเราก็สามารถคุยผ่านคอมเมนต์ได้นะเพื่อนๆโอเคไหนดูซิเอาจริงผมก็ ยังแอบเชื่อลัทธิแพ็กงอนะจริงๆคือผมว่ามันก็มีส่วนอ่ะเออแต่มันไม่ได้มันก็เยอะครับแต่ว่ามันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมันก็ดีไงดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ โหแต่ว่ารอบนี้เหมือนไม่มีเลยว่ะ รู้สึกว่าจะไม่มีที่ยึด <laughs> โอเคน่าจะไม่มีเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าซองนี้ มาครับ ได้ไหม โหคลิปจัดไปเลย เรียบร้อยนะครับซองฟรี เป้าหมายของซองนี้เราคือ raichu เพื่อนๆ raichu แล้วก็เอ่อคาซึมิ สองดาวทองนะครับที่ผมอยากได้นะ อันนี้โอเคต้องใช้เร่งแล้วถ้างั้นเดี๋ยวผมก็มา เปิดแบบสิบซองเลยแล้วกัน จัดไป โอเคเดี๋ยวผมติ๊กไว้ด้วยเออ เผื่อได้ที่ผมต้องการเนี่ยผมก็จะหยุดนะอย่างที่บอกนะครับกอมาสาม สอง หนึ่งไปครับมาฟังนะเพราะว่ามีเสียงหรือเปล่าเพื่อนๆคือบอกเลยว่าเสียงอะผมรู้สึกว่าถ้าเสียงมันมามันจะเป็นสองดาวทองจริงๆ เสียงดีกว่าแสงเพื่อนๆฮึบ ไป โหเดี๋ยวนะ ไม่มีทั้งเสียงไม่มีทั้งแสงว่ะ <laughs> My God ได้ไหมนั่นไงมันไม่มีเสียงแล้วก็ไม่มีแสงครับโอ้โหเทรนเนอร์มาสองใบเลย จริงๆเทรนเนอร์ผมว่าหายากนะ แต่ตอนนี้ขอ raichu ก่อน โหแต่เงียบอย่างนี้จริงดิ ฮึบ โหเพื่อนๆสุดยอดว่ะ ซองที่หกนะครับ raichu อือหือทันเดอร์นะครับ ตัวนี้เก่งเอาจริงผมเจอผมแพ้ด้วย คือผมแบบ ตีไม่ได้ทันทีอ่ะเขาตีผมรัวๆเลย <laughs> ยืนไม่ไหว โอเคนิโดควีนนะครับนิโดควีนผมรู้สึกว่ามีทุกลายแล้วมั้ง ซองที่แปดนะครับ โหอยากได้แค่ raichu อ่ะแล้วผมก็จะเอ้ย what มาว่ะเพื่อนๆไม่ก็แล้วคือมันอยู่ใบแรกไง ยังไม่ทันได้ลุ้นเลยนะ โอ้โห อันนี้อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะว่าเขาเรียกว่า rare แบบไหนนะครับแต่ art อันเนี้ยโคตรสวยอะจริงๆผมอยากให้มันมันเป็น art แบบนี้เยอะๆเลยนะ ดูดิมันดูเหมือนแบบเราเห็นชีวิตของโปเกมอนนะครับ โหสุดยอด โอเคผมมี deck เล่นแล้ว deck สายฟ้า <laughs> ตอนแรกอยากจะเล่น pikachu raichu นะครับ สรุปได้เล่น pikachu อี เอ็กซ์ เลย My God สามดาวทองซองสิบซองแรก มีอีกไหมอุ้ยมีอีก เฮ้ยเอาเรื่องว่ะที่เงียบมาทั้งหมดนี่คือแบบ happy เลยนะจริงๆว่า โอเคครับ ทาเคชินะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ก็ตามอ่ะ ใช่ไหมใส่โกเลมกับใส่อีวอล์ก เหมือนมันไม่ใช่ deck ที่คนเขาเล่นกันเลยอ่ะไอ้ทาเคชิเนี่ย อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับได้มาดียังไงก็ดีกว่าไม่มีนะโอ้โหถ้าเป็นคาซึมินี่จะเป็นปื้มเลยจริงๆโอเคเรียบร้อยครับ ผมว่าโอเคนะ <laughs> ผมว่าผมมี deck เล่นแล้ว หรือเราเอาอีกสักสิบซองไหม สักสิบซองแล้ว ค่อยกลับไป mewtwo ดีไหมดีไหม โหดูเก็บคอลเลกชันนะครับ สวยงามคอลเลกชันผม อ่ะอีกสิบซองแล้วกันพอรู้สึกว่ามันกำลังมานะ แถมไปแถมไปฮึบ สิบซองเสร็จแล้วผมไม่เปิดแล้ว pikachu นะครับ ก่อมา สามสองหนึ่ง ไปครับ โอเคมีแสงไม่มีเสียงเว้ย รอบนี้น่าจะแย่ โอเค Thunder นะครับ Thunder เหรอ ตัวที่สองนะเออเดี๋ยวผมเอามาเล่นก็ได้เนี่ย ถือว่าจัดมี deck เอาไปเล่นแล้วสายฟ้าเนี่ยครบเลย ฮึบฮึบมีไหม รู้สึกว่าจะอยู่สองอุ้ยมาแล้วครับมาแล้ว อันเนี้ย เฮ้ยได้ป่ะทาเกชิอีกเหรอคาซึมิเหอะได้ไหมอ่ะขอเป็นคาซึมิได้ไหมอ่ะ คาซึมิคาซึมิขอเทรนเนอร์ ผมมีแววว่าจะเป็นเทรนเนอร์ว่ะอันเนี้ยจริงๆ ประสบการณ์ครับประสบการณ์อันเนี้ยใช้ประสบการณ์อย่างเดียวเลยฮึบ โอเค โอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ไม่ว่ากันอันนี้คือผมอยากเล่นอยู่แล้วนะแต่ประเด็นคือ คาซึมิไปไหนวะเนี่ย โอ้ย โอเคครับเออขออภัยนะครับเสียงดังถ้าเพื่อนๆตกใจผมขออภัยด้วยนะ นี่คือผมเป็นคนแบบลุ้นจัด โอเคครับโอ้โหมาติดกันสองใบแบบเมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัวไง ฮึบฮึบ raichu raichu ออกมาหน่อย raichu คืออยากเล่น raichu นะพูดจริงๆโอ้โห raichu ไม่มาจริงดิ raichu มันต้องอย่างน้อยขอบเงินน่ะผมว่า ดูดิไม่มีเลยครับ มาไหม ซองที่เก้านะครับน่าจะหมดไปแล้วช่วงโปรโมชั่นผมนะ โอ้โห raichu ไม่ออกว่ะ raichu นี่มันออกยากกว่าสีทองอีกเนี่ยโอเคอันนี้ได้อยู่เอออันนี้มันก็ใช้กับเทรนเนอร์ได้นะ โอเคครับคาซึมิมาปลอบใจใช่ไหม อ่ะเรียบร้อยครับไม่เปิดแล้ว pikachu พอพอ เฮ้ยแต่ก็โอเคอยู่นะ โอเคเลยครับ happy happy อันนี้คือไม่เกลือไม่เกลือ บอกแล้ววันนี้ผมรู้สึกว่ามันมาไงผมเลยแบบรีบมาอัดก่อนเลยนะ คือถ้าอัดตอนที่แบบไม่มีอะไรมันก็เหมือนที่เพื่อนๆเห็นนะ <laughs> ที่ผมสุ่มไปก่อนนะเนี่ยโอ้โหกิบโคตรๆนะ อ่ะมาครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ซอง mewtwo หรือว่าเอา lizardon สักซองไหม อ่ะ lizardon สักซองแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อย mewtwo ยาวๆนะ อันเนี้ยที่ผมอยากได้คือเอกิระเพื่อนๆใช่ปะเอกิระปะผมเรียกผิดตลอดเลยขออภัยด้วยนะ เอริกะไม่ใช่เอกิระเอริกะครับเอริกะ มาขอเอริกะหน่อยแล้วกัน ดวงมาขนาดนี้แล้วเทรนเนอร์ก็มาสองคนแล้วนะครับ ไม่แน่วันนี้อาจจะเป็นวันเทรนเนอร์ก็ได้ ไม่ใช่อะไรใน mewtwo เนี่ยคือผมได้โคกะกับคาซากิ อย่างละสามใบไปแล้วนะแล้วเทรนเนอร์มันมีแค่สองคนด้วยซองนั้น ฟังเสียงครับ โอเคไม่มีเสียงมีแค่ลุงนะ ไปครับ ไปเลย สองที่สามนะครับโอ้โหสีดำสอง ไปอยู่กับ pikachu ได้ไหมเนี่ยโอเค booster เฮ้ยได้อีวีครบเลยอ่ะเปิดก่อนหน้านี้คือไม่ออกเลยนะ มาอยู่วันนี้หมดเลย แต่ที่เราต้องการนี่คือแบบดาวทองไงที่เปิดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะการที่มีมันเล่นได้เพื่อนๆแต่ต้องการ <laughs> ต้องการความอู้ฟู่ครับ โอเคฟูดินนะครับ มายังซองเจ็ดยังไม่มานะโอ้โหเงียบเงียบกริบ มาแล้วอุ้ยอุ้ยสองอันแต่อันแรกเนี่ยคือ ผมว่าเงินสีเงินไม่ใช่สีทองมันเพื่อนมันเป็นอันหลอกนะครับแต่อันสุดท้ายเนี่ย มีโอกาสเป็นเทรนเนอร์อยู่นะผมว่ามีโอกาสอยู่มา นั่นไง ไคลิกกี้นะครับบอกแล้วเนี่ยคือมัน มันดูได้ครับมันดูได้ผมเริ่มรู้ไงเปิดได้บ่อย มา อืมลาปาสครับ เดี๋ยวอีเวนต์ลาปาสก็จะมาแล้วนะ แต่จริงๆอันนี้ก็สวยแหละ ผมว่า art style นี้สวยดีนะ อยากให้มีบานะมากเลย โอเคซองที่เก้านะครับ น่าจะหมดแล้ว ผมไม่น่ามาเปิด lizardon เล่นเลย รู้สึกดวง lizardon ไม่มาวันนี้ แต่ด้วยความซ่า ไม่เป็นไร มีการ์ดใหม่ไหม ไม่มีเลยนะครับ มีหมดแล้วนะ อ๋อมี booster มีอะไรอีก โอ้ลาปาสผมก็ยังไม่มีเหรอเนี่ย แสดงว่าเห็นของคนอื่นมา อ่ะมาครับ เรากลับมาที่ mewtwo ของเราดีกว่า เราต้องมาหาบานะกันครับ กับดาเน่นะ ไปครับ เก้าสิบเก้าซองวันนี้ ฮึบ โอ้ย เพื่อนๆ มีใครได้ยินเหมือนผมไหม คือจะบอกว่ามันมีเสียงฟังใช่ปะตอนต้นนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็ตอนท้ายเนี่ยมันมีแสงลุงแล้วก็เสียงฟังพร้อมกันเลยนะ ผมว่าซองนั้นเนี่ยเด็ดจริงๆ เฮ้ยเทรนเนอร์ปะเนี่ย อย่าเป็นเทรนเนอร์นะ ดาเน่โกแบท เอาจริงโกแบทเป็นอีกหนึ่งใบที่ผมได้โคตรบ่อยจริงๆ โคตรไม่อยากได้เลยโกแบทเนี่ย art ไม่สวยด้วยประเด็นนี้ art แบบโอ้โหโคตรหนัก ไม่สวยแปลว่ากากด้วย ผมว่ากากอะจริงๆโกแบท เอาอะไรมาเก่งก่อนฮึบโอเคมาตัดดูการนะครับ เออแล้ววันนี้ผมเล่นเพื่อนๆจะบอกว่าโคตรหนักเลย คือแบบเล่นยังไงก็แพ้ <laughs> ไม่เข้าใจเลยวันนี้คือจั่วยังไงมันก็แพ้ครับ แพ้แบบหนึ่งแต้มตลอดนะโหหงุดหงิดมาก อย่างน้อยได้มาอารมณ์ดีกับกาชาหน่อย น่าจะใกล้แล้วซองเจ็ดไม่มีนะครับโอ้โหระหว่างทางนี่คือเงียบเลยนะ ต้องซองนี้แหละ ไม่ใช่ด้วยเว้ยซองหน้าแน่นอน โอเคมีอันเดียวเว้ย ขอเหอะบานาได้ไหมอะฮึบมาเมตามอน เมตามอน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห จะบอกว่ามันเสียงชุบแล้วก็สีลุงให้ผมแค่นี้เหรอ <laughs> ให้ผมแค่นี้เหรอ โอ้โหสาดีใจโคตรๆ My God โอเคแป๊บนึงนะสองร้อยสี่สิบแล้วครับ เปิดอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวแต้มจะลดละเอามา ไปครับ มาฟังเสียง ขอเสียงฟังฟัง โอเค มีเสียงฟังอยู่ โอ้โห แต่ว่ามีทีเดียวเองอะไหวไหมเนี่ย โอเคครับ เงียบกริบๆเลยเงียบโคตรๆ ไอ้ซองนี้คือผมไม่ค่อยอยากได้อะไรแล้วไงซองนี้คือผมเปิดไปเยอะโคตรๆเพื่อนๆซองเนี้ยจริงๆ โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันใบใบพิเศษเพื่อนๆใบที่มันที่มันเข้าฉากอะใบเข้าฉากอันเนี้ยคือมันจะเหมือนแบบ กรอบมันจะเป็นพายุอะเพื่อนๆนึกออกปะ โอเคมานะครับได้อยู่ได้อยู่ ดูล้านเปอร์เซ็นต์ นั่นไงครับ ประเด็นคือผมไม่อยากได้ โอ้โห mewtwo ตัวนี้ตัวที่สองนะ คือผมขอเอาไปแลกบานะได้ไหมจะบอกว่าที่ผมจัดมายังไม่เคยจัด deck mewtwo เลยรู้ปะ มันไม่ใช่ deck ที่ผมจะเล่นน่ะ meta ยังไงก็ไม่เล่นครับ mewtwo คือแบบ ไม่ชอบอ่ะจริงๆผมไม่ชอบ mewtwo นะ โหแต่ฉากสวยจริง หวังว่าอนาคตจะมีบานะบ้างนะ art แบบนี้ เนี่ยผมชอบตอนที่มันแบบเอากรอบแบบเข้าไปใส่มากเลยมันดูแบบอลังโคตรๆนะ โอเคเรียบร้อยครับ mewtwo นะ ซองที่หกนะครับ หมดแล้วล่ะ เสียงฟังก็น่าจะเป็น mewtwo นี่แหละเพื่อนๆ โหแต่ว่ามีมาหน่อยก็ได้นะ เฮ้ยมีมีมี อันนี้ใช่อันนี้ใช่ ขอร้องนะเนี่ย โอเค โพลีกอนครับยังไม่มีนะ ได้อยู่เอามาสะสมครับ สองเก้า เฮ้ยสิบแพ็คนี้ก็ไม่เกลือนะโอเคอยู่ เอาจริงได้มี mewtwo มาก็ต้องบอกว่าไม่เกลือละ <laughs> มันสามดาวทองเลยนะครับ มี mewtwo กับโพลีกอนนะ โอ้แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เราหาไง อุ้ยเท่าไหร่ โอเค สองพันห้าร้อย ใบนะครับสวยงามแคปไว้หน่อย เก็บเข้าเด็กไป ได้เพิ่มมาหนึ่งใบ มาไปต่อครับเอ้ยเกือบแล้วเกือบต้องใช้แต้มก่อนเพื่อนๆแต้มมันจะเกินนะเนี่ยแต้มมันเกินไม่ได้นะครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องแลกนะผมต้องแลกตัวที่ยังไม่มีนะก็น่าจะแลกเป็นการ์ดฮิลครับเทรนเนอร์นะเอลิเอลิกะ <laughs> ชื่อเรียกยากโคตร เอลิกะเอลิกะ แต่ถ้าผมแลกทางนี้ผมได้สามใบเลยนะ เอาไงดีเออแต่เอาเอลิกะมาก่อนแล้วกันผมอยากทำ deck ให้มันสมบูรณ์ครับ ไม่อยากเปิดแล้วด้วยโอเค อ่ะแลกเลยหนึ่งใบ เรียบร้อยเอริกาเกตโตะนะ เราก็ถึงคราวเปิดต่อไปเลยครับ คลิปนี้มันจะยาวไปไหมเนี่ย เอาจริงถ้าบานาออกปุ๊บผมผมหยุดเลยนะจริงๆ โอ้โหไม่มีเสียง ไม่มีเสียงไม่มีแสงพระเจ้า นี่มันไม่เหลือซองดีๆให้ผมแล้วใช่ไหมคือผมเปิด เขาเรียกอะไรอ่ะบล็อกนี้ผมเปิด mewtwo ออกไปแล้วไง มีเหอะมีหน่อยเหอะ โหจะกิบเกิน มาไหมไม่มีนะครับมันไม่มีเสียงไม่มีแสงไง แห้งเลย แห้งเกินหรือเปล่า แพ็คแปดนะครับเดี๋ยวไม่มีสักใบเลยได้เหรอสิบนี่ผมเปิดสิบนะ โอ้โหหนักเพื่อนๆหนัก สิบซองนะครับศูนย์ทองโคตรหนักเรียบร้อย ไป เดี๋ยวผมต้องอ่ะ ใช้วิธีสลับซองหน่อย เออทำให้บอทมันงงครับ เปิดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยวันนี้ มา ขอร้องเสียงฟังฟังฟัง ถามจริง เดี๋ยวนะยี่สิบซองไม่มีเสียงไม่มีแสงได้เหรอ โอ้โหมีมีใครทำได้แบบนี้ไหมยี่สิบซองไม่มีเสียงไม่มีแสง อือหือกิบโคตรโคตรโอเคโซมานะครับ เออขอโซเยอะๆหน่อยก็ได้ เฮ้ย โอ้โหไม่ใช่นี่ไม่ใช่โอเคโดกัสธรรมดา ตกใจหมด โอ้โหเงียบจริงเพื่อนๆเฮ้ย อ้าวอันนี้รู้แล้วฟิเซอร์อันนี้ฟิเซอร์ฟิเซอร์ เอาไม่ใช่เว้ยหน้าแตกอีกแล้วเก่งกล้าครับเออกรอบมันแบบมีอย่างเงี้ยประมาณสองตัวนะ โอ้โหเกลือจัดๆเลยเก่งกล้าโอกาสออกเท่ากับบานานะแต่ขอเป็นบานาได้ไหมอ่ะ อ่ะเรียบร้อยครับ เกลือจัดไป มา เดี๋ยวดูก่อนเหลืออีกเท่าไหร่ ตอนนี้เหลืออีก ผมเปิดไปนี่ครั้งที่แปดนะครับ มา เออผมผมโน้ตไปอยู่โน้ตไปอยู่ลงไปดูโน้ตมา ต้องบอกว่าก้มนี่ก้มไปดูโน้ตมา สิ่งฟังฟัง เฮ้ย เดี๋ยวนะ แสงไม่มีเสียงไม่มีสามสิบซอง เฮ้ย แต่ว่ามีว่ะ แต่ว่าตัวมา อันนี้ใคร ใครนะดาเน่ อืมมาตาโดการ์ด โดการ์ดก็มีหนึ่งตัวที่มาเยอะมากเพื่อนๆ มาเยอะมากๆ คือตัวแรกตัวที่สองมันก็ดีอะครับ มันเก่งไง ผมชอบด้วยนะ ผมว่าเดี๋ยวน่าจะได้ใส่เอฟเฟกต์มันครบแหละ ไอโดกัสเนี่ย แพ็คที่หกนะครับ โห เงียบมากเลยอะมัน มันมีอะไรตอนต้นคลิปไง หรือว่าผมควรหยุดแล้วเนี่ย เกลือจะจัด เอาให้มันถึง เก้าสิบเก้า ซองแล้วกัน เออ เปิดอีกสองรอบนะครับ อย่างน้อยก็เปิดให้มันมากกว่าที่ลงไว้หน้าปกก็น่าจะโอเคนะ <laughs> ถึงแม้จะไม่ตรงพอดีเป๊ะๆนะครับ โอ้โห สิบซอง โคตรเกลือได้โดกัสตัวเดียว หนักว่ะ ไป สองรอบสุดท้าย หมดหมดหมด เติมมาหมด เดี๋ยวรอบนี้ผมตัดสวน ฟับ เฮ้ย สี่สิบซองเงียบโคตร โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่ก็ผมควรหยุดตั้งแต่แรกใช่ไหม หรือควรย้ายไปเปิดแพ็คอื่นก่อนวะเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆถ้าเกลือแบบ เกลือติดๆแบบเนี้ย จริงๆ อย่าเปิดต่อนะครับ จริงๆ จากประสบการณ์การเปิดเนี่ย โอ้โห คือมันเงียบปุ๊บแล้ว แล้วเราฝืนเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย เอ้ยเอ้ยอันนี้มาว่ะ โดกัสอีกวะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่น่าใช่โดกัส ออร่ามันดูไม่ใช่ ใครวะเนี่ย โอเค คาระคาระ กาละกาละ เอาจริงน่ารักนะ แต่แบบ ไม่ใช่ไงที่ผมต้องการเนี่ย โอ้โห ขอดาเนะสักใบยังดีกว่า นี่เปิดวันนี้คือจะไม่ได้ดาเนะสีทองเลยเหรอ โอเค แพ็คสุดท้ายครับ เกลือจัด ไม่กอด มา ส่งท้ายเพื่อนๆ น่าจะครบนะครับรอบนี้ ไป ไม่ไหวแล้ว คือมันมันเกลือจัดไม่ใช่อะไรไง อยากเปิดต่อนะ แต่มันเกลือเกิน เดี๋ยวรอบมันก่อนฮึบโอเค มีเสียงฟังหนึ่งอันเพื่อนๆ อุ่นใจมากเลย คือแบบอยากเห็นทองแบบสีลุ้งแบบกระแทกหน้าแบบรัวๆสี่ห้าซองอย่างเงี้ย ตั้งแต่เปิดมาผมยังไม่เคยได้แบบนั้นเลยรู้ป่ะ เปิดมาก็เยอะนะผมว่า โอ้โห เกลือจัด ขอเหอะดาเนะมานะสักตัวหนึ่งอะนะ สีทองเนี่ย จะไม่บ่นเลย มา เมตามอน What เฮ้ย อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้สีเงินครับ สีเงิน โอเค บานะนะ เออเออบานะสีเงิน อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ โห นี่คือมาปลอบใจผมได้แค่นี้ใช่ไหม ปลอบใจให้แค่นี้ใช่ไหม เรียบร้อยครับ อุ้ย มาตาโดกัสอีกแล้ว นั่นไง เรียบร้อย โอ้โห ดูดิ คือตัวที่ได้มันก็แบบหน้าเดิมๆที่ผมแบบบ่นนะเพื่อนๆ สังเกตปะ มาตาโดกัสอะไรพวกเนี้ย ออกรัวๆ อ่ะ สุดท้ายแถมไปหน่อยแล้วกัน ขอไปเปิดซอง pikachu แล้วกัน รู้สึกว่า คือมันแบบ มัน มันจบไม่ได้เพื่อนๆ ขออีกหน่อย ผมเชื่อว่าอันเนี้ยมันต้องดีบ้างอะ ผมเหมา mewtwo ซองเกลือไปหมดแล้ว ใครจะเปิดตอนเนี้ยผมบอกเลยนาทีทองครับ จริงๆ โอเค มีเสียงฟังอันหนึ่งเพื่อนๆ ซองที่สองหรือซองที่สามนี่แหละ เฮ้ย ซองนี้แล้วว่ะ โอเคสนีกาเมครับ ยังไม่มีนะ อันนี้อันใหม่ น่ารักอยู่ น่ารักอยู่ แต่จะให้แค่นี้จริงดิ โห เกลือเกิน นี่มันใจร้ายกับผู้เปิดซองเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้มา อันนี้มา อันนี้เด็ด ก็ไม่เด็ดเท่าไหร่ทันเดอร์ เฮ้ย แต่ว่าได้อยู่ ผมเอาไปเล่นในสายฟ้าผมได้ เออ ผมยังไม่มีนะ โอเค โอเค ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน โอ้โห เพิ่งชม มารัวๆเลยทันเดอร์ ซองที่แปดนะครับ น่าจะหมดแล้วละมั้ง สีทองคงไม่ออกแล้วล่ะ จริงๆผมไม่หวังแล้วจริงๆ แต่ raichu ผมเนี่ยขอตัวหนึ่งได้ไหม <laughs> raichu ไม่ออกเพื่อนๆ โอเค เรียบร้อยครับ จบนะ เฮ้ยวันนี้สรุปก็คือผลประกอบการไม่มีดาเนะไม่มีบานะ สีทองแม้แต่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าตัวอื่นก็ได้อยู่แหละ เออ เก็บไป โอ้โห ใกล้ครบแล้วเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเปิดซองวันนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ อ๋อใช่แล้วก็วันอังคารตอนบ่ายโมงลาพาส drop event มันจะเข้านะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามาหวดกันไว้ด้วยนะ เพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตอนแรกเนี่ยมันจะให้ stamina มาเต็มหรือเปล่านะครับ อยากให้เพื่อนๆเข้ามาหวดไว้ stamina เนี่ยมันจะได้เดินนะ ไม่ใช่อะไร อ่ะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ ยังไงผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เปิดออกเปิดได้การที่ต้องการกันรัวๆ ไม่ต้องเป็นเหมือนแบบช่วงผมกลางคลิปอะห้าสิบแพ็คหกสิบแพ็คหลังที่เปิดสิบทีแล้วมันออกมาใบเดียวใบเดียวแบบนั้นเนี่ยไม่ต้องนะครับ ผมเคลียร์ให้แล้วเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ยังไงก็รบกวนช่วยกดเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
シャイニングスター綴れば夢に眠るま幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶた。